Yo what's up อุ๊ย อ้าว ยกขาทำไม ยังไม่ทันเล่นเลย <laughs> เอาละวันนี้มาอยู่เกมBaby Step นะครับ เป็นเกมที่บอกเลยว่ากำลังเป็นกระแสอยู่นะ ตอนนี้กระแสอะไรครับ กระแสอะไรก็ไม่รู้ตีตูดอยู่นะ <laughs> โอ้ อย่างแรกเราต้องเดินก่อน เดินด้วยการยกขา ยกขาขึ้น เพื่อที่จะไปยังไงวะเนี่ย โอ้ ดูการทรงตัวของเขาสิครับกระพือปีกด้วย <laughs> บบบบโอ้เฮ้ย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  โอเค อย่าทำไปเล่นนะเพื่อน ไปจิมมี่เพื่อน วันนี้เราจะพานายไปสู่หุบเขาลำเนาไพรไม่รู้ว่าเดินไปที่ไหนนะยกขึ้นมาก่อน แล้วก็กด W เดินไปขาฉีกอีก <laughs> เราอีกนิดนึง อ๋อ นี่มันขยับงี้ขยับงี้ แล้วเราก็เอาขานั้นขยับไปไหนแล้วนั่นเฮ้ย ค่อยๆก้าวไปแล้วก็ค่อยๆเอาขาที่มันย่อทำไม ย่อเฉยเลยทีนี้อ้าวเตรงเตรงเตรงเลยไหมล่ะ เฮ้ยโยโยโยซอมมอนเป็นไงล่ะครับ นี่คือท่าอะไรครับผม <laughs> มันคือท่าที่เราจะเตรียมเดินขึ้นไปยังไงล่ะ โอเค อ๋อ นี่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 หลังนั้นก็ค่อยๆเดินพี่จุ๊บ พี่จุ๊บ เย้เราเดินได้แล้วพี่เจ้โอ้โอ้ลุกก่อนลุกเฮ้ยมันไหลลงน้ำอีกแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเอาขาเป็นไร ค่อยๆเดินนะค่อยๆ <laughs> ตายแล้ว แค่ไปเอ้ยโยเอาพี่จอนค่อยๆเดินนะพี่จอนอ๋อนี่ คือหันกล้องไปทางไหนคือเดินไปทางนั้นว่างั้นเถอะ อ้าวเฮ้ยเราเดินได้แล้ววะอุ้ยตรงนี้มันมีอะไรอยู่เนี่ย โอ้มีทางชันให้ด้วยครับพี่ไว้ใจผมผมจะบังคับพี่ให้เดินลงไปแบบสวัสดีรูปภาพ เย้ย เฮ้ยมีคนมายืนดูเราด้วยเว้ยชมมันคือใครวะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อน ไม่เป็นไรอ่ะโอ้มัน เดินยากนิดนึงอ่ะเพื่อนพอดีไม่ได้ใส่รองเท้ามามันก็เลยค่อนข้างจะเดินยากนิดนึงไม่ต้องห่วงนะผมกำลังเดินอยู่ <laughs> เฮ้ยมีคนมาแอบดูเราด้วยครับเราต้องเดินแบบช่ำๆนะเราต้องเดินแบบช่ำๆเพื่อที่จะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูทำได้ยังไงเราเดินแบบช่ำๆนะครับนี่ช่ำๆเพราะว่ามีคนแอบมองเราอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่ดูบ้างเลยโย่ขาฉีกโอ้ลุกก่อนมันโอ้ยมันลุกเร็วเอาลุกไงอะฮัลโหล ช่วยด้วยครับเราคานไปเลยไหมคานไปเลยไหม <laughs> เราจะต้องถึงฝั่งฝันให้จงได้ข้างหน้านั้นมีแสง ตอนว่า ไปเพื่อนข้างหน้านั้นมีแสงอยู่ ค่อยๆไปค่อยๆไป เอ๊ะทำไมมันลำบากขนาดนี้ มันลำบากกันเลยขนาดนี้มันการเดินที่แบบว่าเดินแบบไขว้ขากันด้วย เอาเตรงเตรงเอา ฟาก โอ้พี่กระเด้าพื้น โอ้ยตายตาย ค่อยๆเดินค่อยๆเอ้ยผมจับจังหวะได้แล้ววะ ไปไปค่อยๆเดินนะเดี๋ยวจะหัวทิ่มเอาเดี๋ยวข้างหน้ามีน้ำด้วย เออไปค่อยๆเดินค่อยๆเดินเอ้ยเฮ้ยมันวิ่งได้ปะเฮ้ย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 วิ่งว่ะวิ่งว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยทรงตัวไปวิ่ง วิ่ง มันกระเด้าพื้นอะไรเนี่ยวิ่งเถอะพี่เออวิ่งไปอย่าหยุดอย่าหยุดจะเตะขาตัวเองอะแต่มันยากเย็นอะไรขนาดนี้ โอ้ยตายพี่กลับบ้านไหม อยากรู้แค่ว่าพี่มาตรงนี้ได้ไงวะบนมันมีแสงอยู่ด้วยฮะเหมือนเราต้องขึ้นไปข้างบนนะ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอพองหนอ เออโอ้ยพอง หนอ ยุบ หนอ พอง เดินท่านี้ทำไมเนี่ย ผมไม่ต้องเดินไปตรงได้อีกนิดนึงพี่ เฮ้ยอีกนิดนึงพี่ไม่รู้ข้างหน้ามีอะไรหรอก แต่เอ้ยข้างหน้ามีทางออกแล้ว เฮ้ยพี่จอน พี่ ผมจะพาพี่เดินออกไปสู่โลกกว้างให้ได้เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรด้วยไม่รู้ครับ โอ้ข้างหน้าเป็นเหมือนประตูสวรรค์ เราจะได้เกิดใหม่กันแล้วนี่เป็นการหัดเดินกด F เพื่อ ดูซ้ายขวา เพื่ออะไรวะเอ้ยจะปั๊บเพื่อดูกูล้มโอ้ตรงนี้มีขั้นบันไดให้กูด้วยถ้าทางธรรมดากูก็จะไม่ไปไม่ได้อยู่แล้วเอ้ย ทางมันลื่นนะพี่เอ้ยหาที่มันมั่นคงอะที่มันมั่นคง <laughs> แล้วก็แล้วก็อย่าตกนะค่อยๆเหยียบไปเนี่ยเหยียบให้มันจะหมิ่นนะเนี่ยมันจะหมิ่นนะกูมองไม่เห็นตีนพี่เลยเห็นแต่ตูดเนี่ยเฮ้ย ส่งตัวไว้ส่งตัวไว้อย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มอีกนิดนึง พี่จอนข้างหน้ามันมีแสงเย้ ว้าว ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ แค่การเดินเป็นเรื่องง่ายเดี๋ยวให้ผมจับจังหวะให้ถูกก่อนตุ่มตุ่มตุ่มตะตะตุ่มตะตุ่มตะตุ่มตะตะตะตุ่มตะตุ่มตะตุ่มตะตะตะซ้ายขวาซ้ายค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆย่างก้าวค่อยๆย่างก้าวพี่เฮ้ยอย่างนู้นมันมีแสงไฟด้วยพี่จิมมี่ ไปเพื่อนข้างหน้ามีแสงไฟมันต้องเป็นอะไรที่เจริญใจแน่นอนค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวมันจะหัวทิ่ม โอ้ย fuck เดินนี่มันดีๆเนี่ย โอ้โหพี่เดินขาทางทำไมล่ะครับ <laughs> เย้ ว้าว ไป โอ้โห แว่นแตกหมดแล้วว้าวมีอะไรหยุดผมได้นั่นแหละครับไปวิ่งวิ่งได้ไหมวิ่งไหมเอ้ยมีอะไรหยุดผมได้เอ้ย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  เอ้ย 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 เอออ้าวลุกไง เอออ้าวลุกไงทีนี้เราแขนมันพาดขามันออกมาไงอะ เอ้า พี่จอนโอ้ยกูเราก็เดินจนช่ำจนได้เกมนี้เป็นเกมเป็นการสอนให้เราเรียนรู้ว่าเอ้ยการเริ่มแรกมันเป็นการสิ่งที่ยากมากเหมือนกับเด็กที่เกิดใหม่ การก้าวนั้นจะเป็นการก้าวที่ยากมากแต่ว่าพอเรียนรู้ได้แล้วเขาก็สามารถเดินได้แบบอิสระครับ จากนั้นเขาก็จะเริ่มวิ่งได้พอเริ่มวิ่งได้ปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยฮะ ขาฉีกเลยทีนี้ไป ผมจะเดินไปข้างหน้านั่นแล้วพี่จะ ทาอะไรเนี่ยผมจะเดินไปข้างหน้าครับพี่จิมมี่ เราต้องขึ้นไปบนนั้นให้ได้นะจิมมี่ เดินขาทางก็ยังดีกว่าเดินลื่นล้มไม่เป็นไร ค่อยๆไป <laughs> ตายวันนี้ถึงไหมเนี่ย วันนี้ถึงไหม อ๋อนี่มันต้องเดินงี้นี่ ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยดีมากเลยพี่จอนวันนี้เราต้องไปเอาอะไรก็ไม่รู้แหละข้างบนนั้นมันให้เราเดินขึ้นไปเฮ้ยข้างหน้ามีหินเยอะเลยว่ะ โย่ ลุกก่อน อะไรเนี่ยอ๋อนี่มันเปลี่ยนคาเมล่าได้เราจะได้ดูได้ว่าพี่จอนเขาเดินยังไง ค่อยๆย่างก้าวค่อยๆทอดนะค่อยๆทอดโย่คุณเอาทรงตัว มันคือการทรงตัว อุ้ยอุ้ยสอบ <laughs> โอ้ข้างหน้านี่มีไม้ใหญ่มากโอ้โหไปไงวะเนี่ย เหยียบไปดีแล้วก็ยกขึ้นมา ดีนะผมเรียนนาฏศิลป์มาก่อน เป็นไงนะครับผ่านมาได้อย่างง่ายดายเพราะว่า อร่อยมันกระโดดได้ไหมมีกระโดดปะไม่มีเนาะอุ้ยตรงนี้อะไรวะเนี่ย อย่าตกนะอย่าตกนะ ถ้าตกไปนี่น่าจะยาว <laughs> ดูทรงน่าจะยาวทุกการก้าวมันมิ่นแล้วเนี่ย แล้วอะไรเตง วางให้มันดีๆโอเค <laughs> คนลุ้นคนลุ้น เอ้ยค่อยไม้มันก็มีพื้นที่เยอะนะถ้ามันเหยียบหมิ่นทำไมเนี่ย ค่อยๆก้าวก็ยังดีกว่าเย้สุดเราผ่านมาได้แล้วครับผมว้าว ว้าว โอ้ข้างหน้ามีบันไดด้วยครับโอ้โหแค่ทางธรรมดากูจะไม่รอดอยู่แล้วเรากำลังเดินขึ้นสู่สวงสวรรค์ เฮ้ย เหยียบดีๆเหยียบให้มัน มิ่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันลื่นล้ม ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เฮ้ยโคตรโปรผมบอกเลยว่าโคตรโปร พี่จอน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่ามา อย่าล่วงมันขึ้นมาไกลมันขึ้นมา ค้างไว้ก่อนนะว่าไปไงดีวะกู มันปลอดภัยจริงหรือไม่โอ้ผมจะไปทางไหนดี เราจะก้าวขึ้นไปข้างบนนั่นเด้อ เราทำได้ ไป ว้าว มีคนแปะป้ายไว้ครับ มีใครไม่รู้แปะป้ายไว้บอกว่าแก้วฉันหายอะที่งานลื่นเริงสักทีหนึ่ง นำกลับมาให้ที่ หอคอยไฟหน่อยได้ไหมโอ้โหตามหาเองเถอะพี่ตามหาเองเลยครับ แค่เดินนี้ผมก็จะไม่รอดอยู่แล้วนั่นอะไรวะนะอ๋อนี่แก้วหรือเปล่า อ๋อนี่ไงแก้วแล้วกูจะหยิบยังไงทีเนี้ย อ๋อนู่นเราต้องเอาขึ้นไปข้างบนนะใช่ไหมโอ้อะไรวะนะ มือมันไม่ถึงเนี่ยพี่ครับพี่มาเก็บเองได้ไหมครับมือมันไม่ถึง <laughs> มือผมไม่ถึงครับพี่ มีแต่ตีนผมเนี่ยนะเอาจะเกี่ยวไปได้นะเกี่ยวได้ไหมเอาขาเกี่ยวเอาตีนเกี่ยว เหยียบไปหมดแล้วทีเนี้ย เขาให้มาเก็บแก้วมาเหยียบเย้ยไปพี่จอนความสำเร็จเราอยู่ข้างหน้า ไป โอ้ไม่มีใครหยุดพี่จอนผมได้แล้วแคช ไม่มีใครหยุดผมได้ทั้งนั้นเลยครับ <laughs> โอ้ถึงแล้วครับ เรามาถึงแล้วครับ ว้าว เดินให้มันดีๆเดินให้มันไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเดิน <laughs> ไม่ต้องรีบ โอ้ขา ฉีก เราจะขึ้นไงเขาบอกให้ขึ้นทางนี้นะแต่ว่า <laughs> ปัญหาไม่ได้ติดอยู่ทางขึ้นนะปัญหาอยู่ที่ขาพี่เขาเนี่ยแหละมันต้องรีบๆขึ้นนะรีบขึ้นรีบขึ้น เราขึ้นทางนี้ได้ไหมยกขาขึ้นไป ก่อนจะยกขาเอาหน้าตรงๆก่อนนี่แล้วก็ยกขาขึ้นไป ยกอีกได้ไหม เอาขา เอาขาก็ไม่ดีๆเนี่ยจะล้มทำไมอ่ะเอาขึ้นอีก แล้วก็ยกตัวเย้ ว้าว มานี้ โย่ไปกันต่อไปกันต่อการเดินเป็นสิ่งที่ ทุกคนนั้นพึงจะต้องเดินให้จงได้ไม่งั้นเราจะ ไปไหนไม่ได้เลย ย่อต้องขึ้นไปตรงนู้นจริงเหรอ บ้าปะเนี่ย เอ้ยอย่าตกอย่าตกเหยียบให้มันดีๆเย้ยลื่น <laughs> ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินพี่ตรงนี้มันลื่นมากหญ้ามันเปียกเหยียบให้มันดีๆเดี๋ยวมันลื่นเนี่ยเอ้ยแม่งเอ้ย เย้ย รีบเดิน โอ้มา พี่จะไปไหมครับมันก้าวเยอะก็ไม่ได้นะก้าวเยอะลื่นอีก ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบนะ นั่นแหละค่อยๆไปแล้วก็ ดูซิว่าไปทางไหนได้บ้าง แล้วก็ยกขาขึ้นมาตรงนี้มันมีร่องอยู่นะมันมีร่องแต่รู้สึกว่ามันจะลื่นมาก ยุบ แล้วก็ ค่อยๆเหยียบโอเค แล้วก็ไปตรงนู้นพี่จะเอาขาไปอย่างนั้นทำไม แล้วกูจะไปยังไงทีเนี้ยมีทางไปทางเดียวเฮ้ยอย่าตกอย่าตก แล้วก็เอาขาที่มันเป็นภาระ เอาขึ้นไปข้างบนตรงนั้น เย้ย ยังไงอย่าลื่นนะอย่าลื่นนะลื่นกูด่าเพราะ อ้าวกระพือปีกกระพือพ่อ ไอ้สัสนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธบุญใดที่ข้าพเจ้าได้เคยทำมาข้าพเจ้าขอให้สำเร็จ ในการเดินครั้งนี้เด้อหมู่เฮาหมู่หมอเสียวเย้ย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  ตั้งนะโมเนี่ยมันโก้จริงๆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดทั้งญาติทั้งไก่ละไก่บิณฑบาตโดยมอเตอร์ไซค์ ขับตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิเด็กก็ลุกกินเพลเก็บมาไว้กินตอนเย็นดึกๆเล่นกินเย็นตาโฟ พี่จะมีแขนไว้ทำไมครับพี่เอาแขนพี่เกี่ยวข้างบนไว้ดิแล้วพี่ก็เอาตัวพี่ขึ้นไป ขาที่มันเป็นภาระมันมีทางเดียวที่เราจะขึ้นได้ก็คือทางนี้นั่นเอง นอกจากขาพี่มันจะไม่สามัคคีกันโอ้ยจะเดินขาขวาเดินออกขาซ้ายพอจะบังคับขาซ้ายมึงเดินถอยหลังไปตัดขาทิ้งไหมพี่ขึ้นวีลแชร์เนี่ยจะง่ายกว่า <laughs> แล้วพี่ก็ไปนั่งวีลแชร์นะให้คนเข็นขึ้น ไม่ต้องมาเดินขึ้นเองเลยครับ สบายจริงๆ เดินก็ยังล้มเลยเอาวีลแชร์ไหมพี่ <laughs> เกมมันยังไม่เปิดเต็มรูปแบบนะทุกคนนะครับคือตรงนี้มันน่าจะเดินไปทางนู้นแหละมันน่าจะเดินไปทางนู้นนะครับ โอเคมันเป็นเกมเต็มยังไม่เป็นเกมเต็มอย่างรูปแบบนะครับเป็น demo เท่านั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวรอเกมเต็มมาก่อนเกมเต็มมาจะเล่นต่อเหรอพี่ ไม่รู้เหมือนกันทางที่ถูกต้องคือไปทางนี้นะครับแล้วก็เดินออกไปทางขวาเห็นไหมแล้วไปทางนั้นมากกว่าดูเดินง่ายกว่าไม่น่าจะใช่ทางนี้ ทางนี้กูเดิน10 ปีก็ไม่พลาดโอเคเดี๋ยว มันได้แค่นี้จริงๆ โอ้ย มันได้แค่นี้จริงๆครับชมครับโอเคขอบคุณที่รับชมไปถึงตอนนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย หวังว่าเกมเต็ม เราจะเก่งขึ้นนะครับ เอาเข้าไป แค่เดินนี่ก็ ท่าอะไรวะ <laughs> เดาจึงใดก็บรรลุเดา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 จึงใดก็บรรลุเดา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  กูตาย